นะครับ นะครับ มันต้องควิกนะ มันต้องเดินให้ไกลๆ หรือว่าฟังเสียงแบให้ไกลๆ ก็ไกล ควิก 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 อัสสลามุอะลัยกุม นี่คือแบวีเสียงตัวตึงของตลาดแห่งนี้นะ และจะเป็นตัวตึงตลอดไปทุกวันเสาร์และวันอังคารของตลาดนี้ ไม่ว่าจะไปขายที่ไหน ลูกค้าก็จะเรียกติดปากว่าเป็นอาแบเสียงคนตัวตึง ไม่ใช่ตัวหย่อนนะ เสียงตัวตึง และเสียงที่ได้ยินคุ้นเคยเอามากๆ เลย ถ้ามาตลาดนี้ ถ้าไม่ได้ยินเสียงตัวตึงคนนี้นะ แสดงว่ามาไม่ถึงตลาดนี้แน่นอนนะครับ ทั้งตลาดต้นมะพร้าว วันเสาร์และวันอังคาร 2 วัน ที่แบจะมาขาย แล้วก็ตลาดปัตตานี ก็จะไปที่ตลาดรูซิมิแลวันอาทิตย์ตอนเช้าๆ ขายตั้งแต่ตามคุณพ่อคุณแม่ตั้งแต่สมัยเด็กๆ มาจนถึงอายุปูนนี้แล้ว คืออายุแบปูนนี้ก็ 40 กว่าๆ แล้ว ส่วนมากลูกค้า ถ้าลูกค้าที่คุ้นเคยกับเสียงนี้ ส่วนมากเขาจะรู้ เขาจะชอบ เขาจะแอบหัวเราะ แอบยิ้ม หรือไม่ก็ถ้าลูกค้าใหม่ๆ เขาไม่เข้าใจ บางทีต้องให้เวลาลูกค้าที่ยังไม่คุ้นเคยกับเสียงนี้ ที่แบแกล้งออกเสียงดังๆ นี้ไม่ใช่เสียงอะไรหรอก เป็นแค่เสียงเรียกลูกค้า ขอให้ลูกค้าโปรดทำความเข้าใจกับเสียงแบคนนี้ด้วย อย่าหาว่าแบเป็นคนอย่างงู้นอย่างนั้น อย่าหาว่าแบเป็นคนคิดอคติกับลูกค้า อย่าเข้าใจผิดและอย่าผิดใจกับแบ ขอให้ได้มาเข้าร้านแบได้ทุกวันก็ยิ่งดี เพราะแบไม่ได้มีอะไรหรอก มีแค่ตัว และเสียงที่เรียกในการเรียกลูกค้า นะครับ บ นะครับ กระดึบตามหาลูกค้าให้เข้าร้านอยู่ขณะนี้นะครับ หรือว่าเปลี่ยนเป็นกระดิก กระดิก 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 กระดิกให้เร็วๆ หน่อยนะครับ คนสวยคะ คนสวยอย่าทำหน้าคิ้วขมวดอย่างนั้นแหละ เดี๋ยวจะหมดสวยนะ ต้องอมยิ้มนะ อย่าไปอมทุกข์นะ อมยิ้มไว้มากๆ อย่าไปอมทุกข์นะ เดี๋ยวมันจะเกิดทุกข์นะ ถ้าไปอมทุกข์นะ คนเราต้องยิ้มแย้มแจ่มใส ยิ้มแย้มให้กับตัวเองนะ ฝืนยิ้ม ถึงไม่มีอารมณ์จะยิ้มต้องฝืนนะครับ ให้เป็นคนดีตลอดไปนะ ตลอดนานเท่านานเลยนะ นะ ต้องควิก ต้องไวๆ ไวๆ อย่างที่คิด ควิก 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 อย่าออกเป็นไวๆ ควิดควิดนะ เดี๋ยวมันจะเกิดการหกล้ม เดี๋ยวมันจะเกิดอุบัติเหตุต่อร่างกายเราได้ ทำอะไร ทำงานอะไรมันต้องแข่งกับเวลา เพราะเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์ ดังที่เขาว่า กำลังม้าพิสูจน์ระยะทาง กาลเวลาพิสูจน์คนนะ ถ้าไม่หมดสินค้าวันนี้ แบคนนี้จะไม่กลับบ้านนะ ค่ำที่ไหนก็นอนที่นั่นนะ นะ หมดเมื่อไหร่ก็กลับเมื่อนั้นนะ เดินให้ไวๆ ไม่งั้นมันจะร้อนนะ คุณนักศึกษานะ คุณนักศึกษา เราเดินไว งานการของเราหรือว่างานจะส่งอาจารย์ไว้ก็จะถึงมืออาจารย์ได้เร็วขึ้น นั่นแหละเราต้องเดินให้ไวๆ